หลังจากที่ทราบข่าวการเสด็จสวรรคตนะคะชาวบ้านบางเสด็จค่ะต่างร่ำไห้แสดงความอาลัยรวมทั้งเตรียมที่จะสืบสานพระราชปณิธานเรื่องของการปั้นตุ๊กตาตุ๊กตาชาววังตลอดไปตามพระราชดำริค่ะนี่เป็นบรรยากาศนะคะภายหลังจากที่ชาวบ้านบางเสด็จทราบข่าวการสวรรคตของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงค่ะอาจารย์รุจีวิจิตรานุรักษ์อายุ เจ็ดสิบสอง ปีท่านเป็นหนึ่งในสมาชิกศูนย์ตุ๊กตาชาววังบ้านบางเสด็จค่ะร่ำไห้ด้วยความเสียใจเพราะว่าเคยถวายงานกับพระพันปีหลวงตั้งแต่ครั้งเริ่มตั้งศูนย์ตุ๊กตาชาววังบ้านบางเสด็จค่ะแล้วก็เป็นพระราชดำริของพระองค์ทั้งยังได้เสด็จมาที่นี่ถึงห้าครั้งในการที่จะช่วยเหลือชาวบ้านที่ประสบอุทกภัย อาจารย์รุจีเล่าให้ฟังด้วยนะคะว่าพอทราบถึงข่าวก็รู้สึกเสียใจและรู้สึกใจหายเป็นอย่างมากไม่คิดว่าพระองค์จะเสด็จสวรรคตไวเช่นนี้ซึ่งตนเองได้รับเสด็จพระองค์ท่านหลายครั้งค่ะ หลังๆแม้ว่าพระองค์ท่านจะเสด็จมาไม่ได้ก็ยังคงระลึกถึงพระองค์ท่านอยู่ตลอดเวลาแม้ขณะที่นั่งปั้นตุ๊กตาชาววังค่ะที่เป็นพระดำริของพระองค์ท่านในการที่จะหาอาชีพมาให้กับชาวบ้านที่ได้รับผลกระทบจากอุทกภัยซึ่งพระองค์ท่านเสด็จมาทุกครั้งก็ได้ถวายงานอย่างใกล้ชิดและเมื่อพระองค์ท่านตรัสก็จะจำเอาไว้บางครั้งเมื่อพระองค์ท่านเสด็จมาก็จะนำรูปแบบของตุ๊กตาใหม่ๆเอามาให้ดูให้ชาวบ้านได้ปรับปรุงและทรงตรัสให้ปั้นตุ๊กตาชาววังศิลปวัฒนธรรมไทยเพื่อสืบทอดให้ลูกหลานได้ดูและเสด็จมาที่นี่ถึงห้าครั้งค่ะทุกครั้งที่นั่งปั้นตุ๊กตาชาววังอาจารย์รุจีบอกว่านึกถึงพระองค์ท่านตลอดจนตอนนี้อยากร้องไห้เสียใจมากที่สุดและจะยืนยันว่าจะสืบสารงานที่พระองค์ทรงดำริไว้จนลมหายใจสุดท้ายของชีวิตค่ะ
ก็ได้รับเสด็จหลายครั้งนะคะ ครั้งหลังๆพระองค์ท่านมาไม่ได้ก็ จะระลึกถึงตลอดเวลา
อืมทุก
คิดถึงก็อยากร้องไห้
ค่ะทุกครั้งที่มาที่นี่อาจารย์รับเสด็จตลอดเลยใช่ไหม
รับเสด็จทุกครั้ง พระองค์ท่านก็ตัด ตัดอะไรก็จำไว้ทุกครั้ง
อืม
ที่มาอยู่ที่ศูนย์นี่ก็เพราะว่านึกถึงพระองค์ท่านที่ได้ฝากฝังเอาไว้ว่า ให้ให้ดูตุ๊กตาชาววังทำให้สวย ให้เขาถามหาดีฝ่าทำมากล้นตลาดแล้วขายไม่ออกพระองค์ท่านสั่งไว้นะคะ
ค่ะ อืม ค่ะ
และให้ปั้นเป็นชุด วัฒนธรรมประเพณีของไทยๆเราเนี่ย
อืม
ให้เด็กรุ่นหลังได้ได้สืบทอดนะคะ
ค่ะอาจารย์คะรูปนี้เป็นรูปอะไรนะคะอาจารย์ที่เรารับ
รูปที่เรารับพระราชทานเงินที่เราปั้นตุ๊กตาชาววังได้ท่านเป็นให้เป็นฝันกำลังใจกับเรา
อืม
ที่เราได้ทำตุ๊กตาชาววังท่านเก็บตุ๊กตาชาววังไป และท่านก็มอบเงินมาให้เราเป็นเป็นค่าใช้จ่ายนะคะถ้านึกถึงพระองค์ท่านก็คิดถึงตลอดเวลา
อืม ค่ะ
ขณะที่อีกหนึ่งท่านนะครับที่อยู่ที่ศูนย์ตุ๊กตาชาววังก็คือคุณพิรยาน่วมด้วงประธานศูนย์ตุ๊กตาชาววังท่านก็นำพระบรมฉายาลักษณ์ของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงตั้งโต๊ะหมู่ถวายสักการะที่ด้านบนของศูนย์ตุ๊กตาชาววังบ้านบางเสด็จนะครับเพื่อให้สมาชิกและประชาชนได้ถวายความอาลัย สำหรับศูนย์ตุ๊กตาชาววังบ้านบางเสด็จนะครับเป็นโครงการที่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงทรงมีพระราชดำริให้จัดตั้งขึ้นเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยสิบเก้าเพื่อเป็นอาชีพเสริมให้กับราษฎรให้มีรายได้ปัจจุบันได้มีการรวมกลุ่มในรูปแบบของสหกรณ์โดยมีศูนย์กลางอยู่ที่ศูนย์ปั้นตุ๊กตาชาววังบ้านบางเสด็จนะครับมีการจำหน่ายและที่นี่ยังเป็นศูนย์งานศิลปหัตถกรรมที่ส่งออกไปขายที่ต่างประเทศด้วยนะครับ